ทุทุครับ
แต่ทุกคนจะสังเกตว่านี่คือปลา จริงๆมันไม่ใช่ปลาค่ะมันเป็นใบไม้ที่ตกมา วันนี้พบกับอาไปอีกแล้วแล้วก็มามา เพราะวันนี้เราจะมาดูอาการต้นไม้
ครับ ที่เราปลูกไว้จะเป็นต้นทุเรียนนะ
ใช่ ใช่
คือต้นเนี่ยช่วงนี้มันหน้าฝนนะคะ ก็คือมันจะมีปัญหาเรื่องใบ ใบมันจะเนี่ยอาร์ตี้เห็นไหม
เห็นอยู่
เห็นใบทุเรียนไหมคะ
เห็นนี่
ใบทุเรียนมันจะไหม้เป็นใบไหม้ตรงปลายใบ
มันจะไหม้
เพราะว่ามันเกิดจาก ฝนนะคะ ก็คือน้ำมันไป สะสมมากจนเกินไปที่ปลายใบ แล้วก็ ปกติแล้วอะค่ะ ต้องอยู่ในสภาพอากาศที่ไม่ร้อนจัดจนเกินไปนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ อยู่อย่างต้นนู้นนี่มันยังเหมือนกับต้นนี้เลย
ใช่ อันนั้นเป็นต้นโมกนะครับ
ต้นงอกมันก็จะออกผลทุเรียน
ส่วนตรงเนี้ยคือ ปลูกมาได้ประมาณหนึ่งปีกว่าแล้ว กิ่งก้านก็จะลำต้นมันก็จะ ยังยังไม่ได้ขยายออกนะคะ ก็จะสูงสูงยาวอยู่อย่างนี้นะคะ มันก็จะค่อยๆสูงไปเรื่อยๆนะคะ
มาตรงนี้ก็ มันจะอันนี้มันใบใหญ่แล้วอันนี้คือใบเล็ก แต่เนี้ยอันเนี้ยใบเล็กมาก
อันนี้ ตรงนี้ก็คือต้นโมกนะคะ ที่จะปลูกไว้ข้างกำแพงนะคะ ตามที่น้องอาร์ตี้บอกเลยนะคะ ใบของต้นโมกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ใบเล็กๆนะคะ แต่ว่ายาวเร็วมากนะคะ นี่เพิ่งตัดไปไม่นานนี้เองนะคะ คือตอนนี้ก็ ยาวมากแล้วนะคะ ช่วงหน้าฝนนี่คือยาวเร็วมาก นะ ต้นนั้นก็คือปลูกไว้ตั้งแต่ตอนซื้อบ้านใหม่ๆเลยนะคะ ตอนนี้สูงมากไปถึงข้างบนเลยนะคะ ก็จะเป็นบ่อพญานาคนะคะ ขององค์ปู่ศรีสุโธนะคะ
มีมีกระต่ายด้วยค่ะมีกระต่ายแล้วก็หมาค่ะ แล้วก็จะมีบ่อพญานาค
อาตี้ทุกก่อนครับ ทุทุครับ
แต่ทุกคนจะสังเกตว่านี่คือปลา จริงๆมันไม่ใช่ปลาค่ะมันเป็นใบไม้ที่ตกมา
อันนี้เป็นใบไม้แห้งนะคะ ที่มันหล่นลงมาจากต้นไม้นะคะ
โอ้เปียกเลย
เราก็จะเอาออกทิ้งไปนะคะ
ถ้าเราไม่เอาโอ้โหมัน
ต้นนี้จริงๆเราไม่ได้ปลูกนะคะแต่ว่าขึ้นมาคือสวยมาก
นี่ไงมันขึ้นเลย
แล้วก็มีออกดอกด้วยนะคะ
นี่ นี่มันสามารถดอกออกดอกมาสีขาวอันเดียวเอง
ใช่มีกลิ่นหอมไหม
นี่
น้องนมนี่มีกลิ่นหอมไหม
นะ หอมมากมันกลิ่นใบไม้อ่ะ
อืม เนี่ย
อันนี้มันมันเพิ่งต้นตั้งแต่วัน
คือ คือเป็นต้นไม้ที่ขึ้นมาเองโดยธรรมชาติเลย
อาทิตย์น่ะ
ไม่ได้ปลูกเลยนะคะ ขึ้นมาอยู่ข้างบ่อพญานาค
แต่นี้มันก็มัน มันหล่นมาสองอันแล้วแต่มัน
คือเราเห็นว่ามันสวยดีนะคะก็เลยไม่ได้ตัดทิ้งนะคะ
มันหล่นมาเยอะแล้ว
เพราะว่าเสียดาย เพราะว่าใบมันค่อนข้าง เนี่ยค่ะ ใบก็ดูแบบใบนิ่มด้วยนะคะ ไม่ใช่ใบหยาบ เป็นใบนิ่ม น้องอาร์ตี้จะมารดน้ำต้นไม้ให้ดูนะคะ
โอเคใช่ครับเดี๋ยวเรามาลดน้ำก็ยังจะดู รดน้ำต้นไม้ทุกวัน
ใช่ครับรดน้ำต้นไม้ทุกวันเช้าเย็นนะครับ ต้นไม้จะได้ทำไมครับ
ออกมา งอกออกมา
ต้นไม้จะได้อุดมสมบูรณ์ไงครับ อ่าไปที่อื่นบ้างรดน้ำต้นไม้อ่ะเขาให้รดบริเวณโคนรากนะครับโคนต้นนะไม่ใช่ไปรดที่ใบนะครับ อ่ามาต้นนี้ รดที่โคนต้นครับ โอเคค่ะตอนนี้เรากลับมาที่ต้นทุเรียนใหม่นะคะ คือสภาพตอนนี้ของต้นทุเรียนค่อนข้างย่ำแย่นะคะเพราะว่ามันมีอาการที่ใบไหม้แล้วก็ใบเป็นจุดนะคะจุดด่างนะคะ คือตอนนี้เรามีการป้องกันโดยการพ่นยาที่ป้องกันโรคในใบนะคะนี่เป็นใบเก่านะคะที่ปลูกมานานแล้วส่วนนี้ก็เป็นใบที่ออกออกมาใหม่
ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ
ที่แตกออกมาใหม่
เน่าๆหน่อย
ตอนนี้เราพยายามประคับประคองไม่ให้ใบเนี่ย มีอาการมีอาการเหมือนใบข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือใบนะคะจะเป็นรอยถูกกัดนะคะพวกหนอนพวกไร พวกเพี้ยไรต่างๆนะคะ คือเราก็พยายามดูแล้วนะคะว่ามันมีตัวหนอนหรือมันมีตัวอะไรที่มันมากัด กินใบไม้พวกนี้ไหม ปรากฏว่าไม่มีนะคะ ก็เลยงงว่าเอ๊ะ แล้วโดยเฉพาะเราป้องกันโดยการฉีดพ่นโรคทางใบแล้วพวกเนี้ยถ้ามันกินใบเข้าไปอ่ะมันก็อาจจะตกลงมา ตายก็ได้ แต่ว่าเราก็หาดูแล้วแล้วมันก็ไม่มีนะคะ คือก็สำรวจดูทุกเช้าเลยมันก็ไม่มีนะคะก็ไม่รู้ว่า มาจากไหน แล้วคือตอนนี้เรามีการให้ปุ๋ยนะคะเราโดยให้บริเวณรอบๆรอบๆนะคะรอบๆคือเว้นเว้นระยะห่างจากโคนต้นออกมานะคะประมาณประมาณนี้เลยคืบหนึ่งนะคะ ก็จะให้บริเวณรอบๆนะคะ แล้วก็ ก็จะมีการแตกใบ เริ่มแตกหน่อแตกใบออกมาแล้วนะคะเนี่ย อันนี้คือจะเห็นชัดหน่อยนะคะก็คือบริเวณ ก็จะมีการแตกยอดอ่อนออกมานะคะ ก็เริ่มแตกใบใหม่ออกมานะคะแตกยอดใบใหม่ออกมาส่วนใบเก่าที่มัน เป็นโรคอยู่เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะเหลืองนะคะแล้วก็มันก็จะร่วงลงมาเอง นะ ถ้าใครมีคำแนะนำนะคะที่จะสามารถป้องกันโรคทางใบได้มากกว่านี้หรือมีความรู้ประสบการณ์ในการปลูกต้นทุเรียนมาก่อนหน้านี้ช่วยแนะนำให้ทีนะคะไม่รู้ว่าปัญหามันเกิดจากตรงไหนนะคะ คือมันเกิดจากฝนหรือว่ามันควรจะรดน้ำบ่อยแค่ไหนนะคะเพราะว่าช่วงหน้าฝนก็รดวันละครั้งเองนะคะ โอเคค่ะก็ยังไงก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ ช่องน้องอาร์ตี้ด้วยนะคะ แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ